สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยครับผม ตอนนี้น้องจ๊อบกับแม่บัว จะมาแวะตลาดคลองถมครับผม ไปครับ
มาเดินตลาดค่ะ ตลาดคลองถม
พูดดังๆหน่อย เอฟ ซี ไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่ มาเดินตลาดคลองถมไป
ไป ไปเลยครับ อันนี้ร้านน้ำหอม ร้านน้ำหอม <laughs> เนี่ยร้านขนมนะครับ เนี่ย <laughs> ร้านขนมยายครับเนี่ย ตลาดคลองถมกว้างมากนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ร้านเส้นป้าหมีนะครับ เส้น เนี่ยไก่ <laughs> ป้าเล่เล่ป้าละละ อันนี้ของยาม ยางยามนี่ นี่ครับ น่ากิน ช่อง YouTube ไม่เป็นไรจ้ะ อันนี้มันถูกๆเองนะครับ เอฟ ซี ครับ มันไม่แพงนะครับ มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ มา ไว้ เดินตลาดกับแม่บัวกับน้องจ๊อบครับผม ปลาเผา <laughs>
สามถุงห้าสิบเลยครับ
เคยทราบอาตูสิ
ครับผม
ซูม ยังไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเดินเล่นก่อน
อยู่ในตลาด
อู้ยพละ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 ครับผม อืม
ดูดิ
อย่าบอกนะอยากกิน <laughs> นั่นนะของชอบแม่บัวนั่นนะ
ปลาแดกบ่คะ
สตอรี่ ของละหนึ่งร้อยบาทครับผม คุณแม่จ๋า ผม น้องจับจะซื้อข้าวกล่องข้าวผักครับผม ถ้าคุณแม่คุณนายเป็นคนใจเงิน <laughs> เนี่ยนะครับ ผักมาม่าร้านนี้แซ่บแซ่บ ชื่อร้านอะไรเนาะ
ผัดไทยใจเย็น
ผักไทยใจเย็นครับ โอ้มะละกอดูสิครับ ร้อยสิบบาท อันนี้มะม่วงหวานแน่ๆเลย ถามดู เอฟ ซี จะได้ถามว่า
สิบบาท
มีอยู่
มะม่วงหวานอร่อยแต่มันมีเยอะแล้ว
ตลาดคลองถมวันอาทิตย์นะครับที่อากาศอำนวยนะครับผม ลาบใช่ไหมเนี่ย
ลาบ
โอ้ยเป็น
ลาบหมูลาบเป็ด
น้ำตกหมู
หมูน้ำตก
ครับ
ก้อยขมก้อยบัวตับหวานวัว
นี่พ่อบัวนะครับ <laughs> ครับนี่คือแม่ค้านะครับ โอ้น่ากินจังเลยครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> อะไรคุณแม่
แมงแมงแคง
อ่า ขนมครก อ่านี่ชื่อร้านขนมนี่นี่นี่ ขนมเบื้องยี่สิบบาทนะครับผมนี่นี่นี่ เอฟ ซี ผ่านมาตลาดคลองถมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับผม อันนี้ไส้กรอกครับผม อันนี้ไส้กรอกนะครับโนนเพียกำลังยามอยู่ครับ นั่นนะ มีทุกวันอาทิตย์นะครับ อากาศอำนวยครับผมอยู่ที่ตลาดคลองถม นี่แม่บัวกำลังซื้ออยู่ครับผม เอฟ ซี ทุกท่านครับร้านไส้กรอกผ่านมานี่
มันบอกเกรียมปานใดไหม
ซื้อ ซื้อของพี่ก็ได้ครับเพราะว่าอร่อยมากเลยครับผม <laughs> อันนี้ผักสดๆเส้นๆนะครับ ร้อนๆเลยครับผมนี่ อันนี้อาหารงู <laughs> พวงละห้าสิบบาทครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบมา มาเดิน
ตลาดนัดคลองถม
ตลาด อากาศอำนวยทุกวันอาทิตย์นะครับผม
มีเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะแล้วกันเรามาโซนนั้นโซนอาหาร
โอเคครับเดี๋ยว จบคลิปให้ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพราะว่าน้องจ๊อบเป็นคนถือโทรศัพท์นะครับกองไม่ได้เอามานะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อันนี้นะครับ น้องจ๊อบซื้อข้าวผาครับผม